ผู้พันไก่คะ ได้ข่าวว่าเด็กๆเนี่ยนะคะกระจองงองแงกันมากเลยค่ะเวลาขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะอะไรคะผู้พัน
นี่ชอบเล่นตัวนี้เนี่ย
บางคนนี่ร้องไห้ ให้ผู้ปกครองพาขึ้นมาด้านบนใช่ไหมคะ
บางคนมาสองสามรอบเนี่ยขึ้นมาดูข้างบน
อันนี้อะไรคะผู้พัน
นะเฟอร์บี้เนาะ
เฟอร์บี้ <laughs> เนี่ยทุกคน อันนี้แหละค่ะต้นเหตุที่ทำให้เด็กๆที่เข้ามาพิพิธภัณฑ์ของเราร้องไห้กระจองงอแงกันค่ะ เพราะว่าไม่อยากลงจากชั้น2ใช่ไหมคะผู้พัน
ใช่เขาชอบมาดูข้างบนเนี่ยครับเด็กๆ
ใช่ค่ะ ถ้าใครสนใจผู้พันคะมาได้วันไหนบ้างคะเนี่ย
ทุกวันเสาร์ครับทุกวันเสาร์เวลา9 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นครับเปิดชมฟรีครับ
พิพิธภัณฑ์อยู่ตรงไหนคะ
ตรงสี่แยกวัดภูครับตรงที่มีกำแพงเมืองใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีหมวกใบใหญ่บนกำแพงนะครับมีอยู่ที่เดียวในพิโลก ติดถนนใหญ่เลยครับมาไปมาสะดวก
ค่ะ อันนี้นี่เวลาเด็กๆมานี่ เปิดให้ทุกคนเลยใช่ไหมคะแบบนี้
เปิดเด็กมาเนี่ยเปิดให้เล่นเลย มีหลายตัวมีเยอะมาก
<laughs> เยอะมากค่ะทุกคนในอันนี้นี่เราจะเปิดให้เด็กๆดูส่วนใหญ่นี่เขาบอกว่า
ใช่
โอ้โหไม่ยอมดูไม่ยอมลงชั้นล่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่
นี่แหละค่ะทุกคนบางคนนี่มาโหมา 4-5 รอบแล้วทุกคนเพราะว่าติดใจในเฟอร์บี้ของเรา
ใช่
ค่ะ อันนี้นะคะทุกคนเฟอร์บี้อันเนี้ยไม่ใช่เก่ามากเนาะ
ใช่
ไม่ใช่เก่ามากแต่ก็หลายปีแล้วค่ะทุกคนและเด็กๆก็ชอบกันมากๆด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยู่บนชั้น2ของพิพิธภัณฑ์พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ